สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการปิดการใช้งานชุด Smart Premium สำหรับอนามัยขนาดใหญ่นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราลองมาดูที่หน้าจอนะครับ ก็จะเห็นตัวที่เป็นโลโก้ของอบจ.เราสามารถกดที่โลโก้นะครับ แล้วกดปุ่มสีแดงปิดเครื่องนะครับ กดใช่ได้เลย รอสักครู่นะครับ จนหน้าจอเป็นสีดำนะครับ ระหว่างนี้หน้าจอยังไม่ดับเป็นสีดำห้ามชักปลั๊กห้ามปิดสวิตช์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ หลังจากหน้าจอเป็นสีดำแล้ว step ที่2นะครับ เรามาดูที่ตัวของในส่วนของเครื่องชั่งนะครับ เราทำการปิดเครื่องชั่งโดยที่ ปุ่มสวิตช์นะครับ จะอยู่ข้างหลังนะครับ หลังเครื่องชั่งจะเป็นปุ่ม เราสามารถกดปุ่มปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากปิดเครื่องชั่งเสร็จแล้วเรามาดู step ที่3นะครับ เราจะปิดระบบนะครับ ในส่วนของระบบก็จะเป็นสวิตช์ main อยู่ข้างหลังตัวตู้นี้นะครับ ก็จะเป็นสีแดง เราสามารถกดปิดสวิตช์ ข้างหลังนี้โดยการกดไปทางซ้ายนะครับ ระบบก็จะตัดการทำงานทั้งระบบนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปิด UPS แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ การปิดการใช้งานตัว Smart